กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายโกศล ปัทมะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขตห้าพรรคเพื่อไทย กับผมในฐานะผู้เสนอร่างพรบอ้อยและน้ำตาลทรายฉบับที่พศร่วมกับ นายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์และเพื่อนสมาชิกพรรคเพื่อไทย ผมอยากกราบเรียนท่านประธานครับว่า สาเหตุที่เราเสนอมาจากสาเหตุหลัก ดังนี้ครับ ประการแรกพรบอ้อยและน้ำตาลทรายฉบับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้ประกาศใช้บังคับมาเป็นเวลากว่าสามสิบหกปี จึงทำให้มีปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการซึ่งไม่สอดคล้องกับบริบทที่มีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงของระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายในปัจจุบัน ประการที่สองครับ เพื่อเป็นการคุ้มครองรักษาผลประโยชน์ของเกษตรกรชาวไร่อ้อยในด้านการผลิตและจำหน่าย และให้เกิดความเป็นธรรม ผมไม่อยากเห็นครับพี่น้องเกษตรกรของผมโดยเฉพาะพี่น้องชาวไร่อ้อยจังหวัดนครราชสีมาของผม ยิ่งทำยิ่งจนยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้เป็นสินยิ่งทำยิ่งล้มละลายครับ วันนี้ผมดีใจมากครับที่มีร่างพรบอ้อยและน้ำตาลทราย ได้รับบรรจุเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนมีจำนวนมากถึงแปดร่าง แปดฉบับนะครับ ผมมาดูครับมาดูรายละเอียดของร่างของรัฐบาลที่เสนอให้แก้ไขพรบอ้อยและน้ำตาลทรายฉบับที่พศ กับพบว่าปรับแก้ในสาระสำคัญเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนใหญ่เป็นการแก้ไขในประเด็นปลีกย่อยไม่ได้แตะ ไม่ได้แตะการปรับโครงสร้างของอุตสาหกรรมและระบบแบ่งปันผลประโยชน์ในปัจจุบันแต่อย่างใด ส่วนสาระสำคัญของร่างอื่นๆ อีกหกฉบับและร่างของพี่น้องประชาชนชาวไร่อ้อยนะครับ มีจุดร่วมที่สำคัญอยู่สองประเด็นหลักๆคือเสนอแก้และเพิ่มคำนิยามคำว่าน้ำตาลทราย ให้รวมน้ำอ้อยและคำนิยามคำว่าผลพลอยได้ให้รวมกากอ้อยและเอทานอลและสิ่งอื่นๆเข้าไปด้วย เป้าหมายของ พี่น้องชาวไร่อ้อย และหกร่างที่เพื่อนสมาชิกเสนอนะครับสะท้อนความพยายามในการปรับระบบแบ่งปันผลประโยชน์ให้มาบรรเทาปัญหาราคาอ้อยที่มีแนวโน้มตกต่ำ ลดลงนะครับ ท่านประธานครับเมื่อพิจารณาร่างกฎหมายของรัฐบาลมีการแก้ไขในส่วนที่เป็นประเด็นทางเทคนิคและประเด็นปลีกย่อยแทบจะไม่มีส่วนช่วยแก้ไขปัญหาราคาอ้อยตกต่ำ ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผลจากมาตรการ ที่รัฐบาลดำเนินการในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา สิ่งที่ร่างรัฐบาลเสนอแก้ไขบางประเด็นอาจเกินกว่าเกินความจำเป็นครับ เช่นตัดที่มาของเงินกองทุนจากรัฐ หรือในกรณีข้าวอ้อยขั้นสุดท้ายต่ำกว่า ขั้นต้นให้นำส่วนต่างไปหักจากข้าวอ้อยในปีถัดไปซึ่งเป็นการซ้ำเติมปัญหาเสถียรภาพราคาอ้อยให้แย่ลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มีราคาตกต่ำต่อเนื่อง ท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมไม่อยากเห็นพี่น้องเกษตรกร ไม่ว่าพี่น้องชาวนา ผู้ปลูกมันสำปะหลัง หรือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยของผม รอการแบ่งปันผลประโยชน์เหมือนการรอเศษเนื้อข้างเคียง ว่าวันนี้หรือฤดูผิดปีนี้ว่าเขาจะได้รับส่วนแบ่ง หรือราคาผลผลิตเท่าไหร่ ผมอยากเห็นครับ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้รับแบ่งปัน ผลประโยชน์อย่างเป็นธรรม และไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบการกลางน้ำและปลายน้ำ ดังนั้นผมจึงขอสนับสนุนร่างพรบอ้อย และน้ำตาลทรายฉบับที่พศของกระผม และเพื่อนสมาชิกพรรคเพื่อไทย ตลอดจนร่างของพี่น้องประชาชน และขอให้สภาแห่งนี้พิจารณาสนับสนุน แก้ไขนำผลพลอยได้มาแบ่งปันให้กับพี่น้องประชาชนชาวไร่อ้อย เพิ่มเติมเพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้น และได้รับการแบ่งปันผลประโยชน์อย่างเป็นธรรมกราบขอบพระคุณครับ